สบายดีกลับคืนมาพบ for ever recording อีกแล้วเนาะมื้อนี้พวกเฮาซิหากันมาเห็ดซีนแห้งมื้อนี้เฮาก็ได้ซีนมาสามหนึ่งเนาะซีนเฮาจะได้ซีนแปลว่าเขาจะเอาซีนแปลว่าติดมันหน่อยหนึ่งเนาะมาเห็ดซีนแห้งเนาะคือว่าซีนแห้งแดดเดียวแต่เฮาจะใส่มาซีนตัวนี้เนาะมาเห็ดเนาะมื้อนี้ก็มีผู้ซ้อยมาซ้อยมามีซอยคำเนาะมาสอยมามีมามามาเห็ดซีนแห้งนำกันเขาจะเอาซีน ไปล้างน้าเนาะแล้วเขากา็มาซอยเนาะโอเควันนี้เขาก็จะนําซีนไปล้างน้าใส่ติดน้ำแล้วเขาก็มาซอยทาความสะอาดเนาะโอ okay. เคเอาได้ซีนหา่าวแล้วเนะาะเ่าล้างสะอาดแล้วก็มาซอยซอยแล้วแล้วเนาะแล้ววันนี้เขาก็จะมาปุง๋งซีนเขาก็ประมาณห่าซื้อมาสิบสองพาเนาะเขาก็มาซอยเป็นแทกเป็นแทกแบบนี้เนาะซีนติดหมันน้อยนึงเนาะโอเควันนี้เขาก็มาเริ่มปุ่งกันได้ เขาก็ได้หมูกระเทียมมาเอาหัวกระเทียมมาแป้นแป,ป้นงีมเนาะมายยำๆมาพับให้มันละเอียดแล้วก็มาใส่เนาะแล้วก็พริกไทยดำมาหั่นใส่หั่นใส่ถ้าคนใดว่ามากัพกพริกไทยกรหลายกระใส่หลายเนาะอันนี้เขาพรใก้ทยรูคขารู้ิินจะจะเขาจะ,จะใส่โบใส่หลายเนาะถ้าใส่หลายมันก็จะเผ็ด ดิน้อยบ่ม,มักปันได้ใส่พอประมาณให้มันหอมเนาะเอาเห็ดเพื่อหลายๆแล้วเราก็เฮ็ดใส่ซองแข็งนเนียนเนาะโอเคโเควันนี้เขาก็จะเอาตัวนี้มาใส่ตัวสี่อันของโกยาของสเปนเนาะมาใส่ ให้สีสันซีนแห้งเขามันสีแดงงามดีเนาะโกย่าตัวนี้เขาก็จะใส่ประมาณสามสองเนะเาะว่าซีนเามมันลายสีนสิบสองพาวใส่สามสอง สามด้วยเ,เครื่องอะผงไก่เนาะเราจะใส่ผงไก่สามบ่วงสามบ่วงตะแกงเนะเาะของของพิดลาย มด้วยน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายเขาก็จะใส่ประมาณ3บวงคือกันเนาะเขาวาซีนของเขาจํานวนหลายเราก็ใส่ซีซันนิงซอสเออซีซันนิงเอาตุกผงซีซันนิงเนาะตัวนี้ให้มันหอมเครื่องเพบพเราก็ใส่ส่ง สองบ่วงเนาะตามด้วย,น,ยน้ำมันหอยน้ำมันหอยเขาก็จะใส่ สามบ่วงเนาะใส่ประมาณเอาสี่บ่วงซะสีลายเนาะสี่บ่วงล้นๆเลยเนาะโอเคตามด้วยเกลือ ขเขาจะใส่บ่วงหนึ่งตามด้วยแป้งนัวเนาะผงสูรสดของโปรใสลายเนาะใส่สองบ่วงสองบ่วงน้อยเนาะสองบ่วงนะฮะสองบ่วงกาแฟโอเคเขาใส่เครื่องครบแล้วแล้วบันนี้เขาก็มาซาวได้ เวลาซาวเขาก็จะล้างมือให้สะอาดเนาะล้างมือให้สะอาดเราก็มาซาวใส่กันคลุกเขาให้มันเข้ากันเนาะโอเควันนี้เขาก็เอื้อบสิ้นของเขาแล้วละเนาะใส่เครื่องครบทุก,กย่างแเราก็มาคนซาวให้เข้ากันแล้วเขาก็ ปาเอาไว้ประมาณ3 0มิบนาทีหรือว่า45้านาทีหรือว่าสุโม,มงก็ได้เนาะถ้าว่าผู้ใดบ่มีเวลากระตากได้เลยเนาะเอานี้เขาก็ปา,าไว้ประมาณสุโม,มงหนึ่งเนาะให้ซีนมันเข้าเนื้อเข้านางเนาะแล้วเขาก็มาตากได้โอเคบึงซีนของเขา <c oughs> วันนี้ซีนของพวกเขาก็หมักได้สุโม,มงหนึ่งแล้วเนาะวันนี้เขาก็จะมาตากใส่มาซีนตัวนี้มาเนี่มาซีนตากอัน มากมายโอเคเ,เนาะวันนี้เขาก็เอาซีนเฮามาตากเนาะตากใส่เครื่องตากซีนเฮาเนาะโอเคอเราก็จะตากตากไปเลยเนาะตากให้มันจนหมดซีนของเฮาเนาะ เครื่องตากซีนนี้ก็ดีดีจะแห้งไวภายใน5ใน5ชั่วมงก็ได้เนาะวันนี้ซีนเขาก็ตากแล้วแล้วเนาะแต่จะตากหนาๆหน่อยหนึ่งเขาก็ซีนหลายยักอบเพื่อเดียวเนาะตากแล้ว,ลวเราเาก็เอามาใส่กันเนาะย้อนใส่กัน เทือนึ่งเพื่อละลายเราก็ใส่ตากให้มันแห้งแล้วก็ใส่หงยางใส่ทรงแข่งไว้โอเคสองสี่หกขาบรีได้หกขัานเต็มเต็มแต่จะตากหนาหน่อยหนึ่งสามสองซันเลย <laughs> ตากแล,ล้วเวลาเอามาปีนเหมือนกันนั้นจะเอามาปีนมันน uh huh. ะครจำปึ๊บเสียบไฟตากเลยเนาะโอเค โอเคบันน OK. ี้เขาซีนเขาก็ตัดเรียบร้อยแล้วเนาะบันนี้เขาก็เอามาตากนอกบ้านเนาะเพื่อบอยมันเหม็นเหือนตัวนี้เขาก็ใส่อุณหภูมิ160องศาเนาะเราก็กดสตาร์ทได้เลยเขาก็ตั้งโซมงไสประมาณโซมงปลายเขาก็มาปีนบันไดเนาะโอเคโพดได้เพื่อนึงเนาะใส่ฟีเซอร์ จะแล้วจะเก็บประมาณซ้ำนี้โอเคเราจะมาแพ็กหนักกันเนาะโอเควันนี้เราก็แพ็คแล้วแล้วเนาะแพ็คแล้วเของเราเลยห้าหกแง่เนานะหกสิบล็อกวันนี้เราก็จะไปใส่ซองแขงเนาะใสะ่เซติเซอร์ทำเนียนเอาไว้กินยามที่ว่าเขาบริจาคอาหารเขา็ออกมากินเนาะมาเด้อเฟล็กมาแบ่งเอา โคลหงโทรหงแล้วตัวนี้เขาจะไปจืดให้บึงนะเนาะเขาจะไปฮอดให้บึงโอเคมากมากมาฮอดน้ำกันโอเควันิซีนแห้งของเขาก็อบแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้เขาจะนำมาจัดใส้หุงเนาะเข็ดลายนิดนึงจะนำมาจัดใส้หุงมาใส่อันเอาไปใส่ซองแข็งเนาะ ได้หกข้านเต็มๆเลยโอเคหันกแปาสิบล็อกมาใส่เนาะโอเคตอนนี้เราก็นำมาใส่ตรงบือซีนแห้งของเอาซีนแห้งติดมันเนาะเวลาจืนเวลาปิง้งแซบ่บกินกับตับของหงกินกับของแก้มนี่อร่อยมากๆเลยลูกสายมากต้นำมาจัดเสหร์ฟใส่ ซองแข็งเมียนเนาะซองฟีดเมียนซีนแห้งเ,เหรอเฮ็ดสุดนี้สิบสองเผาเนาะโอเคซีนแห้งเขาเริ่มสุกแล้วนะสุกแล้วเขากะตีขึ้นโอเคตอนนี้เขาก็เอาซีนแห้งพอน,นันมาจืดเนานะเอามาเขาะ นเนื้อย่างแดดเดียวหอ,อกกระเลียวแล้วเนาะเนื้อย่างแดดเดียวที่โบตองอาศัยแดดเนะเาะมันจะติดมันน้อยนึงนลูกสาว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 กาวับลูกชายมัก,มกติดมันน้อยนึงแซบ่บกินกับข้าวเหนียวกระซบ่บกินกับตับห้องกระซบ่บกินกับตับกับปุ้นกระซ่บมามามากินน้ำกันทุกคน Hi guys today we're going to be eating สีมแห้งมึงนี่หาก็จืดแล้วมึงลูกสายกันมาซีมลูกซีมมึงเนาะไบาย Like and subscribe Turn on notifications Thank you